สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่การติวแกทโดยติวเตอร์อารมณ์ดีพี่นกหวีดเองนะครับนี่คือ episode ที่ 14 เรื่องแก้วจ๋าเวอร์ชัน B นะครับจะแตกต่างจากเวอร์ชัน A อย่างไรไปดูกันเลยหลังจากตีกรอบและใส่เลขกำกับให้กับตัวหนาจนครบแล้วก็ไปอ่านกันเลยครับเอาเฮ้ยนี่มือใครเนี่ย ขาวกระจ่างใสแบบนี้ไม่ใช่มือพี่นกหวีดแน่นอน <laughs> เอาละมาเริ่มอ่านกันเลยนอกจากนกหวีดแล้วก็ยังมีนกที่น่ารักมากอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือนกแก้วลักษณะคำว่าลักษณะคำนี้เป็นคำเชื่อมแบบดีช่วยอธิบายหรือแจกแจงลักษณะของนกแก้วว่ามันมีสีสันสวยงามและนอกจากนั้นมันยังสามารถเลียนเสียงได้หรือพูดได้นั่นเองซึ่งการเลียนเสียง 06 นี้เกิดจากมาแล้วจ้าคำเชื่อมแบบ A กล้ามเนื้อที่ควบคุมเสียงร้องมีพัฒนาการที่ดีอีกประการหนึ่งคือนกแก้ว 03 นั้นมีลิ้นที่เรียวยาวแสดงว่า 05 ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบของ 03 นะครับลิ้นที่เรียวยาวและอ่อนนุ่มปรับเปลี่ยนได้มันจึงสามารถเลียนเสียงได้มากมายหลายเสียงตรงนี้ก็มีเลียนเสียง 06 อีกแล้วครับนั่นหมายความว่านอกจาก 05 จะเป็นองค์ประกอบของ 03 แล้วยังเป็นต้นเหตุให้เกิด 06 การเลียนเสียงอีกด้วยนะครับโดยคำเชื่อมก็คือคำว่าจึงนั่นเองนอกจากนี้นกแก้ว 03 ยังเป็นนกที่มีความจำดีซึ่งพี่ว่าความจำดีกับความจำที่เป็นเลิศเนี่ยมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละดังนั้นจุดนี้ก็คือ 02 ที่มีสถานะเป็นลูกของ 03 อีกคนหนึ่งและเจ้า 02 นี่แหละที่ส่งผลให้นกแก้วสามารถเลียนเสียงมนุษย์หรือเสียงต่างๆได้อย่างคล้ายคลึงคำว่าเลียนเสียงได้ถูกกล่าวถึงอีกแล้วจ้า 06 นั่นเองแถมคำว่าส่งผลให้ตรงนี้ก็ยังเป็นคำเชื่อมแบบ A ที่ชัดเจนมากๆด้วยถ้างั้นก็โยงเลยจ้า 02 เป็นเหตุให้เกิดผลคือ 06 แบบนี้ครับสรุปการเชื่อมโยงของพารากราฟแรกก็ได้ดังนี้ครับพารากราฟต่อมาบอกว่าการฝึกให้นกแก้วหัดพูด 01 นั้นมีองค์ประกอบสำคัญดังนี้พูดถึงองค์ประกอบแบบนี้ก็ต้องความสัมพันธ์แบบดีแน่ๆเลยโดยมี 01 เป็นแม่และลูกคนแรกก็คือ 07 เลือกช่วงเวลาตอนเช้ามืดเพราะช่วงเวลาดังกล่าวสภาพแวดล้อมจะเงียบเหมาะแก่การสอนให้นกแก้วพูดและตอนเริ่มต้นให้เลือกประโยคง่ายๆก่อนเช่นสวัสดียินดีต้อนรับน่ารักจังเป็นต้นโอเคครับสรุปได้ว่า 01 นั้นมีลูก2คนคือ 07 และ 08 ส่วนคำว่าเช่นตรงนี้เชื่อมโยง 09 และ 04 เข้ากับ 08 แบบนี้ครับ สอนให้พูดประโยคเดียวกันซ้ำไปซ้ำมาทุกวันประมาณ 1 สัปดาห์ วิธีการเหล่านี้ น้องๆคิดว่าวิธีการเหล่านี้หมายถึงข้อความไหนครับ 01 หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ แต่เป็นองค์ประกอบของ 01 ต่างหากล่ะ ซึ่งนั่นก็คือ 08 และ 07 นั่นเองครับ และคำเชื่อมสุดท้ายก็คือ ช่วยให้ตรงนี้ครับ เป็นคำเชื่อมแบบ A ที่มี 07 และ 08 เป็นเหตุ ส่วนผลก็คือการเลียนเสียง 06 ยังไงล่ะครับ และเมื่อถอดรหัสการเชื่อมโยงลงสู่ตาราง ก็จะได้แบบนี้จ้า เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ เวอร์ชัน A กับเวอร์ชัน B ชอบแบบไหน คอมเมนต์มาบอกพี่นกหวีดด้วยนะครับ พี่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย